สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
สวัสดีครับพ่อตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อตาบค่ะ
ครับผมเป็นคลิปที่2นะครับเนาะ
ค่ะ ของงวดวันที่2พฤษภาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับผมแนวทางดีๆในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่2พฤษภาคม2567ครับพ่อตาบของเฮาครับผม
ค่ะได้ยินว่าคุณพ่อนี่ฝันว่าสั่นฝันมื้อใดเนาะคุณพ่อ
ห่วยพ่อกับฝันเมื่อคืนนี่แหล้วล่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านๆมามันบ่ได้ฝันเด้2-3คืนผ่านมายังบ่ทันได้ฝันมันฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เรื่องของเรื่องมันเป็นที่ก่อนสิฝันนี่พ่อก็ลงไปทงไปทาลงไปหายไปหน้าแล้วมันนอนบ่หลับ
ค่ะ
มันลมมันมาแห้งเมื่อคืนลมคือฝนสิตกคือลมมันมาแห้งพ่อก็นอนบ่หลับพ่อก็เลยลงไปตรงไหนทางว่าจะไปกวาดทานนะ
ครับ
ค่ะ
ไปซ้อมมึงเตากันนะไปกวาดทานกลางคืนก่อนนะว่าซั่นดอก
อืม
ก็เป็นมันคือมันห่อนแห้งแท้ว่าจะไปหากวาดทานกลางคืนก่อนนะว่า
ค่ะ
ไปก็กลับไปกลับมาย่างไปย่างมามันก็เดึกแล้วล่ะเที่ยงคืนแล้วล่ะ ก็มานอนอยู่นี่ นอนอยู่ทางนอกห่มใหม่ห่มใหม่นะนอนก็นอนบ่หลับ ป่ามันก็เดึกแห้งประมาณ หลังเที่ยงคืนหรือหยังนี่ล่ะคาดว่าค่อนข้างว่าตีหนึ่งหรือตีสองนี่จะได้นี่ล่ะมันเดึกแล้ว
ค่ะ
พอเลยง่วงง่วงเลยเข้าไปนอนในเรือน นอนไปสักพักหนึ่งว่ะ รู้สึกว่าฝันเห็นลูกสาวว่ะ
อืม
ไอ้ลูกสาวคนนี้มันจะอุ้มหลานน้อยมาหลานนั้นมันเป็นหลานผู้หญิงน้อยๆมันสิกลับมาอยู่นำพ่อมันว่า
ค่ะ
สิกลับมาอยู่นำพ่อนี่เจ้าผัวเก่าขึ้นว่าซั่น
ค่ะ
ว้ายพ่อก็เลยว่า มึงสิเอาขึ้นจังไดวะ บักนี่มันคนขี้เหล้าขี้ยามันคนบ่เฮ็ดบ่สร้างมันสิมาผิดมาพานนะมึงอย่าเอานะ มันก็บ่ฟังดอก
อืม อืม
มันก็ลั่นมันก็ลืนอยู่มันก็บ่ฟังใจพ่อก็สิเอาขึ้นก็สิเอาขึ้นเอาผัวเก่าขึ้นวาจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้ค่าสินสอดเพิ่นใจมันหลายปานใดวะค่าดุงค่าดองพอเลยว่า
ค่ะ
โยว่าซั่นมันเพิ่นก็มาผูกคอต่อแขนเพิ่นก็ ค่าดองน่ะมันก็13,000มันว่า
13,000
13,000 ข่อยจะผัวเก่าข่อยขึ้นก่อนมันวาจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
อันลูกสาวนั่นก็อุ้มลูกมันน้อยๆนั่นละ อีผู้หญิงน้อยๆน่ะอุ้มมา
ค่ะ
มันนั้นมันสิมาอยู่นำพ่อจะผัวเก่าขึ้น บาดหลังจากนั้นบาดนี้มันก็รู้สึกว่ามันก็ล่มมันล่มก็มาแห้งนะฟ้าฝนก็สิตกแน่มันก็คอนสิแจ้งแล้ว
ค่ะ
ครับ
พ่อก็เลยหูเมื่อบาดนี้
อืม
อืม
พ่อก็มาคิดได้ก่อนถึงว่าพ่อก็คิดพ่อล่างๆครึ่งหลับครึ่งตื่นนั่นล่ะมันนอนบ่หลับดอกแต่ว่าพ่อก็นี่มันเด็กน้อย หรือลูกสาวนี่สิเอาโศกเอาลาภมาให้บ่ บางคือมันสิมาว่า13,000จังซี่แหม
ครับ
บัดนี้คันคือเด็กน้อยมันก็ต้องน้ำสี่เด็กน้อยมันก็ผู้หนึ่งมันเป็นน้ำหนึ่งเด็กน้อยมันคนเดียว
ครับ
มันต้องเป็นหนึ่ง
ค่ะ
เด็กน้อยต้องเป็นหนึ่งผู้หญิงมันต้องเป็นสี่ซะแล้วพอเลยคิดว่า หรือมันจะเป็น41บ่หรือลูกสาวมันจะส่งมาให้พ่อซั่นบ่มันว่าพอเอาลองเอาเบิ่งเอาลองเบิ่งลองแก้มือเบิ่งลองเอาเบิ่งพอวาจั่งซี้
อืม
อืม
เลยว่ามัน41บ่พอคาดว่า
ค่ะ
และบัดนี้โตค่าสินสอดค่าดองเขามันว่า13,000ก็13,000มันก็สิเป็น30ซั่นแล้ว
ค่ะ
คิดว่า
130บ่คุณพ่อ
130ถ้าเป็นเลขบน 3ตัวบนก็เป็น
ครับ 3ตัว130
ค่ะ
130ถ้าเป็นล่างมันก็อาจจะเป็น
ครับ
41 คิดว่านะพ่อก็เลยสั่งว่านอนก็นอนบ่หลับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หัวใจกับพระบาทพระบาทแน่ก็เลยบ่สบายใจแน่ก็เลยจะได้เนี่ยมันก็ห่วงลูกแน่ห่วงหลานแน่
ค่ะ
ก็เลยนอนบ่หลับก็เลยหูเมื่อบ่นั่นจ้ะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ตี 3ที่เขาตี 4แล้วเลยหูเมื่อ
ครับ
ค่ะ อัน
ที่ผ่านๆมาก็บ่ได้ฝันดอกก็มาฝันเมื่อคืนนี้ละ
ครับ
ค่ะ แล้ว41นี่ เป็นเลขตีจากฝันบ่คุณพ่อ
41นี่มันก็ตีจากฝันกับเขาแล้วเพราะว่ามันเด็กน้อยมันอุ้มลูกมาแหม
เห็นเด็กหน่อยครับเห็นผู้หญิง
เด็กน้อยคนนี้มันเป็นหลานชัดๆหลานมันเป็นเด็กน้อยมันเป็นเด็กผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงมันก็ต้อง4พอคิดว่า
ครับ
นะ ลักษณะในความฝันพอคิดเหลือมึงเด้อว่ามันต้องมี4แล้ว4มาแล้วว่า
อืม
ค่ะ
แล้วเด็กน้อยก็เป็น1มันก็ต้อง41พอก็สิตี41ตอนแล้ว
ครับ
เพราะว่าผู้หญิงนำแม่นบ่ลูกสาวแม่นบ่คุณพ่อ
บัดนี้ ผู้หญิงนำเด้ ก็เป็นลูกสาว
ค่ะ
ลูกของเจ้าของ ก็คิดว่าลูกต้องนำส่งมาให้พ่อบ่ว่า
อืม
แต่มันอุ้มลูกมามันอยู่เฮือนเก่าเฮือนแก่มันสิมาหาพ่อสิมาพ่อเก่าเฮือนนี่ แต่ว่าคาดองมันแตกแต่ว่าคาดองมันผูกของมือมันเนี่ย 13,000 คัน 10,000 นี่มันก็ต้องน้ำศูนย์ 3,000มันก็ต้องหลัก3 3,000มันก็คือ30ตอนนั้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าว่าเป็น30มันสิเป็น 3,000 ได้จังไดวะ
ครับ
มันต้องเป็น30 0 3ขึ้นมา แต่ว่า3ตัวบนมากก็ 130
ครับ
ค่ะ
ถ้าว่า2ตัวมันก็น่าจะเป็น3003ยังสินะ
ค่ะ
ครับ
เพราะ
ตัดเลนเนาะ
ตัดเหรียญมันก็เป็นเพราะว่าคำว่า 3,000 มันก็ต้อง3ขึ้นก่อนแล้วก็มีเลข0มันถึงจะเป็น
ค่ะ
3,000 ละ300พอคิด
ค่ะ
ครับ
ว่านะ มันต้องเป็นจังซั่นละคาดว่า
อืม
ฝันเห็น
ลองเบิ่งพอลองเบิ่งรังสิ
ครับ ฝันเห็นลูกสาวอุ้มหลานมาหา
อืม
แม่นอุ้มหลานน้อยๆเด็ก
อุ้ม
อุ้มลูกน้อย
น้อยๆลูกน้อยๆกำลัง
ลูกน้อย
ค่ะ
คลอดแล้วมันกำลังจะหัดย่างหัดเดินนี่ล่ะ
ครับ ครับ
กำลังจะหัดย่างหัดเดินน้อยๆ
คุณพ่อก็เลยตีให้เป็น4114 414114เนาะครับเนาะ
4114แล้ว แม่น
แล้วก็ ค่าสินสอดในความฝันที่ลูกสาวเว้าขึ้นมาเนาะ13,000เพิ่นว่าแม่นบ่ครับคุณพ่อ
13,000 13,000 มันก็ต้องน้ำ3อยู่แล้ว
13,000ก็ให้มา ครับ 130 130
ค่ะ
มันก็ต้องมีศูนย์มีศูนย์มี3มันถึงจะเป็นอัน
เนาะ ครับ
ค่ะ
30,030พอก็เลยว่า130บนตอนแล้ว
อืม
ว่า
อืม
ถ้าล่างมันก็ต้อง41ขึ้นว่า
อืมครับผม
ค่ะ
มันก็มีเท่านั้นแล้ว
ครับคลิปนี้คุณพ่อ เพิ่นฝันบ่ยาวเนาะก็ต้องฝันสั้นๆเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าครับผม เป็นตัวเลข3ตัว2ตัวเนาะครับ ตีจากความฝันกับ ในความฝันนี่ลูกสาวบอกขึ้นมาว่าเงินค่าสินสอด13,000 13,000เนาะคุณพ่อเนาะคุณพ่อเพิ่นขายมาเป็น
แม่น
ค่ะ
130 130ครับส่วน4114เนี่ยก็ตีมาจากความฝันที่ฝันเห็นลูกสาว อุ้ม ลูกของเพิ่นเองของลูกสาวของมาหาคุณพ่อหรือว่าเป็นหลานของคุณพ่อนี่แหละครับอุ้มหลานมาหาว่าซั่นหลานก็แค่น้อยๆอยู่แม่นความฝันคุณพ่อ
แม่น้อยๆกำลังหัดเดินหัดย่าง
หลานน้อยๆครับ คุณพ่อก็เพิ่นก็เลยตีเป็นให้4141เนาะผู้หญิงเป็น
อืม
ต้องเป็น 41ก็คักแล้วพอ
4เด็กน้อยเป็น 1ครับ
ค่ะ
41ก็คักพอเด็กหน่อยมันเป็น1แล้วก็ผู้หญิงมันนำ
ครับ
ค่ะ
ครับ
4ก็ต้องเป็น41
แต่ว่าตัวเลขที่แน่นอนเลยก็คือตัวเลขที่ออกจากปากลูกสาวเนาะค่ะ
ครับ
ลูกสาวบอกว่าเขาสิมาแต่ง
นั่นตีล่ะ
อืม
13,000 บาทเนาะค่ะ เป็น
13,000
ค่าดอง
ครับ
ค่าสินสอดเนาะค่ะ
ค่าดอง ค่าสินสอด
ในคลิปนี้คุณพ่อมีตัวมักตัวกันตัวใดบ่คุณพ่อ
ค่ะ
ห้วยต้องมากับ3แล้ว3นี่เด่นเลยแล้ว
อืม
ค่ะ
มันคันบ่แม่น3มันคันบ่3ขึ้นก่อนมันสิเป็น 3,000 30,000ได้จังไดวะมันต้องมี0มี 3ตัวกันของมันก็คือ14 โอ41
อืม มีโตกันบ่คุณพ่อ 14
41
4114
4114เนี่ยมันไม่บนก็ล่าง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวพอมาตัวจริงเก่งเนี่ยพอก็ว่า3ต้องแน่นอนเพราะว่าคันบ่มี3กับ0มันสิเป็น 3,000 30ได้จังไดวะ
ครับ
ค่ะแต่ก็บ่แน่เด้คุณพ่อ3กับ8มันตัวเดียวกันคุณพ่อ
เออ 30,000 เออตัวเดียวกัน
ค่ะ3กับ8นี่มันตัวเดียวกัน มันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้เนาะ
แม่น อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้หรือสิเป็น80 08หรือ180หรือจะได้ก็ได้เพื่อเฮากันไปกันมาเพราะว่าเลข3กับเลข8มันก็ค่อนข้างวนขึ้นวนลงมันก็สามารถเป็นตัวเดียวกันได้จังซี่นะ
ครับ กันไว้เนาะ อืมครับหรือว่าเลข 1กับเลข7ก็อาจสิเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เออ
คุณพ่อเนาะครับ
บาดนี้หมอเลข7กับเลข1ก็หางขึ้นสไตล์เดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ลงมามีหางลงมาสไตล์เดียวกัน
อืมครับอาจจะ
อืม
เหมือนกันเป๊ะเลยล่ะ
จาก130อาจสิเป็น730ก็ได้หรือว่าสิเป็น 780ก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ แม่นเป็นไปได้
ค่ะ
ถ้าตีไปหลายตัวมันก็สิหลายตัวไป
ครับ
แต่ว่าก็เว้าถามเป็นความฝันเนาะคุณพ่อเนาะเพื่อความเป็นไปได้เนาะ
แม่น
เพราะว่า
แต่ว่า
แม่น
แนวทางของ
ครับ
พ่อตาบเนาะค่ะ ส่วนมากค่ะ อย่างเพิ่นให้มา18นี่ มันก็ออก1ออก78เนาะค่ะ
ครับ
แม่น
ให้มา18มันก็ออก78ค่ะบ่าวทองพูนเพราะว่า ส่วนมาก ตัวเลขที่คุณพ่อให้มานี่ มันสิตรงข้ามกันเนาะคุณพ่อ
แม่น
เป็นเลข
อย่าง
ตรงข้าม
เหมือน
1 1กับ7เป็นตัวเดียวกันจังซี่ค่ะมันสิกลับกันค่ะ
กัน 1กับ7 เป็นตัวเดียวกัน 9 กับ6ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
อย่าง3กับ8 เป็นตัวเดียวกัน
3กับ 8ก็สามารถเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
จังซี่นะ
ครับ ถ้าว่าสั่นงวดนี้คุณพ่อเพิ่นให้มา130ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปกันไว้นำเนี่ยครับเนาะเป็น
กันไว้เนาะค่ะ 180
7ครับ180กับ 730กับ 780นี่แหละครับ
180 แน่สิล่ะ แล้วก็ 14แน่กับ
ค่ะ
ครับ
130มันก็3หลุม
1เป็น 7 7เป็น 1เนาะ
เออเลข 3 หลุม แม่น
3เป็น8 8เป็น3เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
กันไว้เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นให้มา130อาจจะเป็น730เราจะเป็น780เนาะหรือว่าสิเป็น180ก็ได้ครับ
ได้
ค่ะกันไว้นี่กันเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้เลือกเนาะค่ะ
ได้เบิด กันไว้เนาะ ครับ
ได้เลือกแนวทางของคุณพ่อค่ะ
ครับ
ว่ามักตัวใดถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ครับ
ถ้ามักก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะ
แม่น
ครับ
คุณพ่อ
แม่น
แต่ว่าตัวเลขที่จะลงให้ ท่านผู้ชมเบิ่งกับเป็นตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้มาตรงๆเนาะครับเนาะ130แล้วก็ 4004เนาะคุณพ่อเนาะ
130 แล้ว 40 4 4 4114
4114ครับขอโทษขออภัยครับ 4114เนาะขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆครับผมเพราะว่า
แม่น 4114
บอกผิดไปเนาะครับเนาะเป็น4004มันว่า
อากาศร้อนค่ะท่านผู้ชม
อากาศร้อนครับเริ่มสิเมาแดดแล้ว
ร้อนบ่าวทองพูนเริ่มเมาแดดแล้วค่ะ
ร้อนแห้ง ครับ ณตอนนี้เนาะครับเนาะณตอนนี้อุณหภูมิตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำกันอยู่ครับผมประมาณจัก41องศาโทรศัพท์ดับไป2เทื่อแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชมครับอากาศร้อนแห้งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับอากาศร้อนแห้งครับ
คุณพ่อนี่เพิ่นก็เติมน้ำอยู่ตลอดเนาะคุณพ่อเติมน้ำอยู่ประจำแม่นบ่คุณพ่อ
แม่น
ไปเติมน้ำเรื่อยๆครับ
เติมน้ำตลอดโทรศัพท์ก็น็อกอยู่เรื่อย
ครับ โทรศัพท์นี่น็อกไป2เทื่อแล้วครับผมครับ
อากาศมันร้อนแห้ง
อากาศร้อนเนาะคุณพ่อ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ แนวทางที่คุณพ่อให้มาเนาะค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ คุณพ่อให้มา
130
130เลข3 โต
แม่น
ครับ
เนาะค่ะ
คร
ก็มี
เลข2 โต
ับ
41
41
41
ครับ 41
ค่ะ
41
แล้วก็โตกันค่ะโตกันที่คุณพ่อให้มากก็คือ
180
180เนาะค่ะ
180 เนาะ
180เจอกัน
ค่ะเป็นตัวกันค่ะ
ครับ
แม่น
ก็เป็นแนวทางที่คุณพ่อให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ที่พ่อตาบมาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อตาบเบิร์ดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่2พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ ขอบคุณพ่อตาบค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่
คร
ขอบคุณค
ับขอบคุณ
ะ
รับขอบคุณพ่อตาด้วย
มาก
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของพ่อตาบในงวดวันที่2พฤษภาคม 2567 ค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นว่า อุ้มลูกน้อยมาอุ้มหลานน้อยมาเนาะค่ะ นี่น้อยเพิ่นว่ากำลังสิหัดย่างจุจะจุจะนี่ละเพิ่นว่าค่ะ ว่าสิมาอยู่น้ำพอว่าซั่นอุ้มมาสิมาขออยู่น้ำพอว่าซั่นว่าสิกลับ มาคืนดีกับผัวเก่าว่าซั่น แต่ว่าพ่อนี่ ก็ว่า มั่นใจละบ่ถามลูกสาวเนาะค่ะลูกสาวบอกว่ามั่นใจเนาะค่ะมั่นใจว่าซั่น เขาสิมาแต่งคืนว่าซั่น เขาสิมาแต่งคืนค่าสินสอด 13,000 บาท ลูกสาวนั่นบอกพ่อแนวนี้เนาะค่ะในความฝันว่าผัวเก่าสิมาแต่งคืน 13,000 บาทเนาะค่ะแล้วพ่อตาเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ130เนาะค่ะ ตัดมาจาก 13,000 บาทเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็จับมาให้เป็น130ค่ะ เป็นเลขค่าสินสอดเนาะค่ะ ส่วน4141นี่เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพิ่นบอกว่าผู้หญิงนี่น้ำ4เด็กน้อยน้ำ1เนาะค่ะ คุณพ่อก็เลยให้มาเป็น41ค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเลข2ตัวเนาะค่ะ180 180เป็นเลขตัวกัน คุณพ่อเพิ่นว่าค่ะ กันมาจาก130เนาะค่ะ เพิ่นว่า3กับ8เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางได้เพิ่นว่าคุณพ่อก็เลยให้กันมาเป็น180ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบ ในงวดวันที่2พฤษภาคม 2567ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับพ่อตาบเบิดสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อตาเพิ่นว่าอย่าลืมตัดนำแน่เพิ่นว่าตัดกลับหมุนนำแน่เพิ่นว่า3003เพิ่นว่ากันไว้แน่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ